นี่คือคุณ มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณถูกยิงโดยรังสีนิวเคลียร์ 15 เท่าของระดับที่อันตรายต่อชีวิต เซลล์คุณจะเห็นอะไร ไปดูใกล้ๆกัน ยินดีต้อนรับสู่ผิวของคุณ มันเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายและยังมีหลายหน้าที่อีกด้วย ทุกวันเซลล์ในผิวของคุณที่ชื่อว่าเคราติโนไซต์ได้เกิดขึ้น พวกมันจะเห็นภาพที่น่าแปลกประหลาด หลายล้านเซลล์ที่เหมือนมันกำลังถูกผลิตและดันขึ้น พวกมันเติบโตระหว่างที่โดนดันขึ้นนะครับ จนมันหมดอายุขัยข้างบนและกลายเป็นชั้นแข็งๆที่กันภัยจากข้างนอก ลังเกอร์ฮานเซลล์เป็นคล้ายยามที่ถูกกระจัดกระจายทั่วชั้นผิวหนัง พวกมันยื่นแขนยาวๆที่ช่วยจับศัตรูได้ เมลาโนไซต์เป็นตัวผลิตสารเมลานิน เป็นสารที่สามารถป้องกันเราจากแสง UV จากพระอาทิตย์ได้ และท้ายสุดมีเมอร์เคิลเซลล์ซึ่งเรียงกันอยู่ตรงแผ่นข้างล่างนะครับ มันคล้ายกับผู้ส่งสารนะครับที่สามารถแปลงแรงดันจากข้างนอกกลายเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่ส่งสู่สมองเราได้ กระบวนการที่เราเรียกว่าการสัมผัส ผิวหนังของเราช่วยด้านการคุมอุณหภูมิด้วย เพราะมันมีชั้นไขมันที่อยู่ข้างใต้ที่ช่วยในการเก็บความร้อน เซลล์เม็ดเลือดแดงเป็นคล้ายคนจัดส่งออกซิเจนให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของคุณ ป่าหนาแน่นที่ทำมาจากเส้นผมโตเทียบกับตึกที่เรียงรอบปราสาทนะครับ พวกมันช่วยให้เราสัมผัสได้ไกลขึ้น และมันยังสามารถตั้งได้ด้วยการหดและคลายกล้ามเนื้อเล็กๆ เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถควบคุมอุณหภูมิในตัวได้ อันนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่เรารู้สึกขนลุกเวลาเราหนาวด้วย แล้วอันนี้มันเป็นแค่ชั้นสูงสุดนะครับ ผมอาจจะพูดถึงชั้นอื่นๆในอนาคต แต่สำหรับวันนี้นั่นคือทุกอย่างที่คุณต้องรู้ มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเรานำรังสีมายิงใส่ระบบซับซ้อนอันนี้ ทันทีหลังจากที่รังสีผ่านทะลุผิวหนัง หลายอย่างกำลังเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที ทุกอย่างกำลังถูกเผาไหม้จากข้างใน คำว่ารังสีหรือว่า radiation มันมีหลากหลายความหมาย แต่รังสีนิวเคลียร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นคลื่นพลังงานและอนุภาคเล็กๆที่พุ่งไปมาอย่างรวดเร็ว คลื่นพลังงานที่ถูกปลดปล่อยสามารถทำให้น้ำในตัวคุณสั่นกระจัดกระจายได้ เพิ่มความร้อนโดยวิธีการเดียวกับในไมโครเวฟเลย อาการผิวไหม้ ปวดแสบ ผื่น และการอักเสบเกิดขึ้นได้ในเวลาไม่ช้า ถ้ารังสีมันแรงพอ เซลล์คุณจะเห็นท้องฟ้าเริ่มสลายและถล่มลงมา พวกอนุภาคเล็กๆ เช่นนิวตรอนนะครับวิ่งไปชนอะตอมของ DNA ซึ่งเป็นคู่มือที่ทำให้เซลล์คุณสามารถทำงานได้อย่างปกติ ทำให้ DNA เนี่ยแตกสลายได้อย่างง่ายดาย ไอออนต่างๆก็ลอยผ่านไปมาแล้วก็ขโมยชิ้นส่วนเล็กๆอื่นๆ ออกจาก DNA ด้วยนะครับทำให้โครงสร้างของ DNA มันแย่ลงไปอีก นี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆสำหรับร่างกายของคุณ เพราะหากไม่มี DNA เซลล์เราไม่สามารถจำได้นะครับว่ามันคืออะไรและถูกสั่งให้มันทำลายตัวเอง แย่ที่สุดคือมันมีโอกาสที่เซลล์พวกนี้จะสามารถกลายพันธุ์เป็นมะเร็งได้ ซึ่งคือเซลล์ที่จำไม่ได้นะครับว่ามันควรหยุดสืบพันธุ์ ให้จินตนาการว่าเพื่อนคุณกำลังกลายเป็นซอมบี้ที่ไม่ยอมหยุดแพร่กระจายแล้วก็แย่งสารอาหารจากคุณจนเสียชีวิตก็เป็นได้นะครับ การทำลายของ DNA นี้ก็แปลว่าเซลล์ผิวหนังของคุณไม่สามารถสร้างมาใหม่ได้ เพราะฉะนั้นหลังจากประมาณ 2 อาทิตย์จากการถูกยิง ผิวของคุณจะเริ่มลอกออกมา สถานการณ์กำลังแย่ลงนะครับ แต่เพื่อที่จะเข้าใจทั้งหมด เราต้องเดินทางไปอีกส่วนหนึ่งของร่างกาย ลำไส้ของคุณเป็นระบบท่อที่เลื้อยไปมา ซึ่งช่วยบีบอาหารให้ผ่านไปได้ ตามกำแพงมีเซลล์ที่เรียกว่า enterocyte พวกมันมีคล้ายแขนที่ยื่นออกมาทำให้พื้นผิวของระบบย่อยอาหารมันใหญ่ขึ้นมาก เพราะว่าเส้นหยึกหยักมันสามารถดูดซึมของได้ดีมากกว่าเส้นตรงนะครับ เซลล์พวกนี้ส่งสารอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ เข้าไปในระบบไหลเวียนเลือด เพื่อให้ทั้งร่างกายของเรานำไปใช้ได้ มันเหมือนท่าเรือขนส่งสินค้าของร่างกายเรา เป็นจุดที่สามารถนำเข้าสารสำคัญต่างๆได้ มีต่อมมากมายที่ผลิตน้ำเมือกที่เคลือบเต็มกำแพงได้ด้วยนะครับทำให้ระบบย่อยสลายของเรามันไม่ย่อยตัวเองนะครับ ข้างในลำไส้เราก็มีจุลินทรีย์มากมายด้วย บางคนอาจจะมีถึง 500 สายพันธุ์ของจุลินทรีย์อยู่ในลำไส้ตอนนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วพวกมันไม่ได้ทำอะไรร้ายนะครับ หรือแม้กระทั่งมีประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยซ้ำ มันช่วยเราโดยการย่อยสารอาหารและแย่งที่จากเชื้อตัวร้ายๆ นักวิจัยคาดว่าพวกมันอาจจะมีวิธีการสื่อสารกับสมองของเรา และทำให้เรารู้สึกหิวเวลาพบกับอาหารชนิดต่างๆที่จุลินทรีย์ตัวนั้นชอบไส้ติ่งก็อาจจะมีหน้าที่ในการเก็บจุลินทรีย์พวกนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ที่หลัง แต่ว่าระบบเนี้ยมันเปราะบางมากๆ ถ้าหากจุลินทรีย์และเชื้อโรคพวกนี้สามารถเข้าไปในระบบไหลเวียนเลือดได้อะ มันจะแย่มากๆนะครับ เดี๋ยวก่อน รังสีที่เรายิงเป็นรังสีที่แพร่กระจายครอบคลุมทั่วร่างกาย เพราะอะตอมส่วนใหญ่แล้วมันทำมาจากที่ว่างเปล่า รังสีเป็นคลื่นนะครับ มันจึงสามารถทะลุผ่านที่ว่างเปล่านี้ แล้วก็ทะลุผ่านร่างกายเราได้ มันต้องเป็นแร่หนักๆนะครับที่มีจำนวนอนุภาคเยอะๆ เช่นตะกั่วนะครับที่จะหยุดรังสีได้ สิ่งแรกที่รังสีมันทำนะครับก็คือทำลาย DNA ซึ่งหมายความว่าต่อมของคุณไม่สามารถผลิตน้ำเมือกได้อีกแล้ว ตอนนี้นะครับชั้นน้ำเมือกมันยังไม่เป็นไร แต่เพราะเราไม่ผลิตแล้วหลังจากเวลาผ่านไปนะครับมันจะเริ่มไหลแล้วก็หลุดออกมา ทำให้ลำไส้คุณเริ่มย่อยสลายตัวเอง แปลว่ามันไม่ดีนะครับ เกล็ดเลือดเป็นเซลล์ที่น่าสนใจมากๆ มันถูกผลิตในจุดหนึ่งของร่างกายของเราที่เราจะพูดถึงทีหลัง เกล็ดเลือดพวกนี้ช่วยด้านการซ่อมแซมแผลต่างๆ มันคือส่วนประกอบหลักของเกล็ดดำๆที่คุณเห็นเวลาแผลคุณมันสมานตัว หากไม่มีพวกมันนะครับ ถ้าเราเลือดออกที่ไหนก็ตาม มันก็จะไม่สามารถหยุดได้ นั่นก็หมายความว่าจุลินทรีย์และแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้คุณ ก็สามารถไหลเข้าไปในระบบไหลเวียนเลือดได้ เดี๋ยวเราจะมาเล่าเพิ่มนะครับว่ามันมีผลกระทบอย่างไรต่อ แต่เราต้องไปที่จุดสุดท้ายของเราก่อน กระดูกมีหน้าที่ทำอะไรเหรอ หลายคนอาจจะบอกว่ามันช่วยพยุงตัวให้เราไม่ล้มลง แต่เรื่องจริงแล้วมันน่าสนใจมากกว่านี้ เพราะว่านั่นเป็นเพียงหน้าที่เดียวของกระดูกเรา อย่างแรกคือกระดูกเนื้อแน่นนะครับ ซึ่งเป็นกระดูกชั้นนอกที่ทำให้กระดูกของเราแข็งแรง ส่วนที่2คือกระดูกเนื้อฟองน้ำ เดี๋ยวเราจะพูดถึงทีหลังนะครับ แล้วส่วนที่3ก็คือรูโพรงที่อยู่ตรงกลางกระดูก มันมี2หน้าที่หลักของโพรงนี้นะครับ อ๋อ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้อยู่นะครับ ได้โปรดกด Subscribe ด้วย เรามีไอเดียดีๆอีกมากมายที่จะออกมาในอนาคตนะครับ โอเค อย่างแรกเลย รูที่อยู่ในกระดูกเนี่ยทำให้ร่างกายเราไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรเยอะ มันทำให้เราเบาลงแล้วก็ซ่อมแซมง่ายขึ้นด้วย ที่ในโพรงกระดูกก็เป็นพื้นที่เก็บไขมันหรือว่าไขกระดูกเหลืองได้ ซึ่งเป็นอาหารสำรองสำหรับร่างกายเรา ไขกระดูกแดงเป็นสารสีแดงที่อยู่ระหว่างกระดูกฟองน้ำ มันทำมาจากสเต็มเซลล์ ซึ่งสำคัญต่อร่างกายด้านการผลิตเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และอีกหลายสารอื่นๆนะครับ ชนิดเม็ดเลือดเดียวที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับก็คือเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเป็นกลุ่มเซลล์ที่มีหน้าที่ทำลายเชื้อโรคและภัยอันตรายในร่างกายของเรา เซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับบางตัวมันเดินทางผ่านระบบน้ำเหลือง ซึ่งพันรอบร่างกายนะครับคล้ายๆกับระบบไหลเวียนเลือด ระบบน้ำเหลืองนะครับมีหน้าที่ที่จะเก็บน้ำที่มันกระจุยกระจายไปทั่วทุกที่นะครับแล้วก็เอามันกลับคืนสู่ระบบไหลเวียนเลือด มากกว่า 90% ของน้ำที่อยู่ในร่างกายนะครับจะเสียไปเปล่าๆหากไม่มีระบบนี้ ทันทีหลังจากที่โดนรังสี ระบบสเต็มเซลล์จะถูกทำลาย ร่างกายของเราไม่สามารถผลิตเม็ดเลือดต่างๆ ได้ ไม่มีเม็ดเลือดแดงแปลว่าร่างกายของเราไม่มีสารอาหาร ไม่มีเม็ดเลือดขาวแปลว่าเราไม่สามารถสู้กับภัยเชื้อโรคและไวรัสได้ และสุดท้ายไม่มีเกล็ดเลือดก็แปลว่าแผลที่เล็กน้อยขนาดไหนนะครับ ก็จะไม่มีวันหยุดไหลโดยตัวเอง และทำให้เราเสียเลือดตายได้ นี่เป็นเพราะ DNA ของสเต็มเซลล์มันถูกทำลายทำให้ทุกเซลล์ที่มันผลิตต่อมาอ่อนแอและไม่สามารถอยู่รอดได้ เราถอยหลังกลับไปดูภาพรวมดีกว่า ทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นรวมพร้อมกัน ทันทีในวินาทีเดียว ผิวหนังของเราถูกต้มและหลายล้านเซลล์ฆ่าตัวตายอัตโนมัติจากการทำลาย DNA เซลล์ผิวหนังที่ยังเหลืออยู่นะครับก็ลืมวิธีการสืบพันธุ์ทำให้ผิวของคุณร่วงออกมาในเพียงเวลา 2 อาทิตย์ สร้างทางเข้าให้เชื้ออันตรายจากภายนอกเข้ามาได้ เซลล์เม็ดเลือดขาวไม่สามารถช่วยจำกัดพวกมันได้ เพราะว่าไขกระดูกแดงไม่สามารถผลิตเซลล์ได้อีกต่อไป แปลว่าถ้ามีแผลในลำไส้จากการหยุดผลิตน้ำเมือกนะครับ ก็จะแปลว่าเราไม่สามารถซ่อมแซมแผลนั้นได้ บวกกับการที่เราไม่สามารถรับสารอาหารได้จากลำไส้อีกแล้ว เซลล์เม็ดเลือดแดงก็หยุดส่งออกซิเจนในร่างกายด้วยนะครับทำให้การซ่อมแซมระบบต่างๆ ช้าลงอีก เซลล์คุณจะเห็นท้องฟ้าของโลกมันถล่มลงมา เซลล์คุณจะเห็นเพื่อนๆของมันสลายตัวและกลายเป็นมะเร็งได้โดยไม่มีเหตุผล มันจะถูกตัดจากสารอาหารและออกซิเจน ระหว่างที่โดนโจมตีโดยเชื้ออันตรายมากมาย ระหว่างที่ไม่มีเซลล์ทหารมาช่วยปกป้อง ต่อไปมี 2 สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ 1 คือร่างกายเรารักษาตัวเองและกลับมาได้ หรือไม่เราก็เสียชีวิต แต่ถึงแม้มันอาจจะฟังดูเศร้า อุบัติเหตุทางรังสีนะครับไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวัน ผมแค่อยากให้จำไว้นะครับว่าร่างกายของเราอ่ะมันต้องทำงานหนักขนาดไหน เพื่อที่จะให้เราใช้ชีวิตวันต่อวันได้ ให้เราปลื้มใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณร่างกายที่เรามีตอนนี้ ก็พอแล้ว ขอบคุณครับ